เรื่องนี้สะท้อนถึงการทำงานในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับ เอ่อเรื่องนี้มันเริ่มต้นจากการที่คุณวิโรจน์นะครับไปพูดเรื่องส่วยสติ๊กเกอร์พูดในสภา แล้วก็นำไปสู่การตื่นตัว นะครับท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยนะท่านก็เลย นะดำเนินการ สิ่งหนึ่งก็คือการย้ายผู้การเต่าเนี่ยนะจาก กองบังคับการป้องกันปราบปรามทุจริตเนี่ยไปรักษาการอยู่ที่
ทางหลวงครับ
ทางหลวง ทีนี้ทางหลวงอย่างที่ทราบกันนะครับว่าหลักๆก็คือสถานีทางหลวงหนึ่งที่อยู่ตามกองกำกับหลักๆนะตรงนี้เป็นเขาเรียกหัวใจสำคัญของทางหลวง แต่ทีเนี้ยคนที่เป็นหัวใจสำคัญก็คือสารวัตรทางหลวงเนี่ย สารวัตรทางหลวงเนี่ยมีคนเดียวนะครับใหญ่มากนะครับสถานีหนึ่งคนเดียวแล้วที่เหลือจะเป็นร้อยเวรสอบสวนนะครับเป็นงานสอบสวน
ครับ
ทีนี้สารวัตรทางหลวงคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่สำคัญมากจะสั่งให้ปล่อยจะสั่งให้จับจะสั่งให้ตั้งด่านอะไรเนี่ยคนนี้จะสำคัญมากนะครับทีนี้สารวัตรทางหลวงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะอยู่กันไม่นานนักเพราะเพราะอยู่สักพักก็ต้องสไลด์ขึ้นรองผู้กำกับขึ้นผู้กำกับนะครับการขึ้นรองผู้กำกับการขึ้นผู้กำกับบางทีก็อาจจะไม่ได้ขึ้นในทางหลวงหรือขึ้นทางหลวงอาจจะไปขึ้นในส่วนอื่นไม่ได้กองกำกับเดิมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่นานเนี่ยไม่ใช่สารวัตรคนที่อยู่นานก็คือชั้นประทวน ทีนี้ชั้นประทวนเนี่ยมีตั้งแต่ระดับสิบตำรวจตรีจนกระทั่งถึงนายดาบตำรวจ
ครับ
แต่ตอนหลังเนี่ยเขาบอกใครที่อายุห้าสิบสามเนี่ยจากนายดาบตำรวจแล้วมีคุณสมบัติเนี่ยสามารถเลื่อนเป็นนายตำรวจสัญญาบัตรได้เราเรียกว่าในร้อยห้าสิบสามที่ผมเล่าตรงนี้ไม่ได้ว่าไปไปไปบูลลี่ในร้อยห้าสิบสามอะไรนะผมเล่าประวัติให้ฟัง นายตำรวจสัญญาบัตรเนี่ยถ้าเกิดเป็นร้อยตำรวจตรีที่บรรจุเข้าไปในตำแหน่งหลักนะครับจะมีเลขตำแหน่งที่เป็นเลขตำแหน่งรองสารวัตร แต่ถ้าเกิดนายร้อยห้าสิบสามเนี่ยจะเป็นเลขตำแหน่งยังเป็นชั้นประทวนอยู่นะครับยังเป็นเลขตำแหน่งเดิมแต่เขาเรียกตำแหน่ง
ยศเนี่ยเปลี่ยนแต่เลขตำแหน่งนี่ยังเหมือนเดิม
ยศเปลี่ยน เลขตำแหน่งเหมือนเดิมแต่ว่าเขาเรียกว่ารองสารวัตร
อืม
นะเขาให้เกียรติเป็นรองสารวัตรแต่จริงๆเนี่ย นายร้อยเหล่านี้มาคุมรถสายตรวจนายร้อยเหล่านี้มาขี่จักรยานยนต์นะครับเพราะฉะนั้นนายร้อยเหล่านี้ก็ทำหน้าที่ตรวจจับนะรถทุกอย่างเลยแล้วคนเหล่านี้อยู่นาน อยู่เป็นสิบปีครับไม่ย้าย
ครับ
เพราะว่าเขาไม่อยากจะเติบโตเพราะว่าเขาเติบโตจากชั้นประทวนพอเป็นห้าสิบสามเขาเป็นรองสารวัตรเนี่ยเขาเป็นร้อยตรีร้อยโทร้อยเอกเขาก็เสียกันที่ร้อยเอกพวกนี้ส่วนมาก
ก็คือเหมือนกับเป็นเป็นคล้ายๆว่าเป็นบำเหน็จบำนาญทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้เขา
มันเป็นนโยบายแต่ท่านเสรีเป็นนโยบายของท่านเสรีนะห้าสามเสรีพิสุทธิ์เนี่ยแต่ทีเนี้ยเราเราไม่ได้ว่าใครนะฮะคนดีๆก็เยอะในร้อยห้าสิบสามเพียงแต่ว่านะครับกลุ่มที่เป็นโดนจับห้าหกคนเนี่ยเผอิญเป็นในร้อยห้าสิบสามเยอะ
ก่อนจะเกษียณอายุราชการ
แล้วตรงนี้เนี่ยถ้าไปตรวจดูแล้วเนี่ยคนเหล่านี้จะอยู่ในพื้นที่นาน อยู่นานก็ต้องรู้จักสนิทสนมมาเปรียบเทียบกับสารวัตรแบงค์เนี่ย
ครับ
เขาเรียกน้องใหม่ไปเป็นน้องใหม่
อายุสามสิบสอง
อายุสามสิบสองพวกที่จับเนี่ยพวกที่โดนจับห้าคนเก๋าอายุห้าสิบกว่า
ใช่
บางคนใกล้จะหกสิบพวกนี้เขาเก๋า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสารวัตรไปใหม่ๆเนี่ย จะต้องใช้ภาวะผู้นำสำคัญในการที่ต้อง กำราบลูกน้องให้อยู่ จากการที่สารวัตรแบงค์ต้องไปคุยกับนะครับประธานสหพันธ์เนี่ยมันแสดงให้ชัดว่าข้อมูลไม่มีลูกน้องเนี่ยบังข้อมูล ก็เลยต้องไปคุยกับประธานสหพันธ์เพื่อได้ข้อมูลมา cross check กับที่ลูกน้องเนี่ยให้ข้อมูล แล้วก็พบว่าบางอย่างเนี่ยมันไม่ตรงกัน นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยคนที่เป็นสารวัตรเนี่ยไม่ได้ทำงานง่ายๆนะฮะ ถ้าไปเจอลูกน้องเนี่ย นะครับที่เคี้ยวๆลูกน้องที่มีข้อมูลปิดบัง เสร็จแล้วไปรับผลประโยชน์ เวลาเราอยู่ในวงการตำรวจลูกน้องเวลาไปรับผลประโยชน์เขาอ้างว่าส่งนายทั้งๆที่บางทีนายไม่รู้เรื่องหรือนายอาจจะรู้ก็ได้
เพราะนายเพิ่งมาใหม่นายถูกย้ายเข้ามาเพื่อจัดการปัญหา
นายมาใหม่ ไม่รู้เรื่องเพราะว่ากว่าจะรู้พื้นที่กว่าจะรู้เส้นสนกลในเนี่ยมันต้องใช้เวลา
เออ อืม
นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยน้องคนนี้สารวัตรแบงค์เนี่ยเขาเป็นคนดี
อืม
เท่าที่จากข้อมูลเนี่ยเป็นคนดีแล้วได้รับการมอบหมายจากหน่วยเหนือขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหานี้ ทีนี้ปัญหาก็คือว่าต่อให้คุณดีแค่ไหนคุณมองไปที่ลูกน้องคุณสิครับ ถ้าลูกน้องคุณไม่ดีเนี่ยคุณต้องใช้เวลา สมัยที่ผมอยู่ตำรวจนครบาลนะครับลูกน้องไม่ดีเราก็ต้องย้าย
ครับ
แต่ไม่ใช่ย้ายง่ายๆนะครับเพราะลูกน้องแต่ละคนเนี่ยมีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดช จะย้ายแต่ละทีเขาย้ายท่านก่อนก่อนที่จะย้ายลูกน้องเป็นงั้นจริงครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้สำคัญมากว่าถ้าท่านมอบดาบอาญาสิทธิ์ให้เขาไปแล้วเนี่ย สารวัตรแบงค์เนี่ยข้างหลังเนี่ยก็คือผู้บัญชาการ เพียงแต่ว่า นะครับอาจจะเป็นเพราะว่านะลูกน้องเขาเนี่ยก็รู้นะว่าคนเนี้ย
ใครส่งมา
เป็นเด็กใครเป็นเด็กใคร
อืม
ผมเนี่ยไปรับตำแหน่งที่ไหนเนี่ยสิ่งแรกเขาถามเลยคนนี้เด็กใคร
อืม
เรามีศัพท์อันหนึ่งเขาเรียกว่า ม้า นะครับต้องมีคอกหมาต้องมีปลอกคอถ้าท่านย้ายไปโดยไม่มีคอกไม่มีปลอกคอไม่มีสังกัดลูกน้องไม่ฟังท่านหรอกครับ แต่ถ้าเกิดว่าเออคนนี้เด็กของใครลูกน้องจะฟังแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือมันคงจะต้อง
ครับ
ขบกันเฟืองมันจะต้องขบกันถึงจุดหนึ่งแล้ว
เข้าใจแล้วอาจารย์วิเชียรกำลังจะบอกว่าถ้าผู้บังคับบัญชาจะย้ายใครเข้าไปทำงานในพื้นที่ไหนมันนอกจากแบ็คอยู่ข้างหน้าและข้างหลังก็ต้องไปดูด้วยว่าเขาจะต้องไปเจอกับสภาพแวดล้อมแบบไหนมันต้องแก้กันให้เสร็จไม่งั้นย้ายเข้าไปคนเดียวไปเจอลูกน้องซึ่งที่อาจารย์วิเชียรบอกมันก็สอดคล้องกับบรรดาผู้ต้องหาที่เป็นตำรวจ
ครับ
เข้าไปช่วยเหลือ กำนันนกเข้าไปทำลายหลักฐานในจุดเกิดเหตุล้วนแต่เป็นระดับนายร้อยซึ่งจริงๆแล้วเติบโตมาจากชั้นประทวนแต่พออายุห้าสิบสามเขาให้ติดยศนายร้อยอาจจะเกษียณที่ร้อยตำรวจเอกเต็มที่แล้วก็อายุนะครับห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบห้า ห้าสิบแปดเป็นรองสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งโดยโดยตำแหน่งเนี่ยจริงๆเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของสารวัตรแบงค์แต่อยู่มานานอิทธิฤทธิ์เยอะมีความเชื่อมโยงใกล้ชิดกับคนในพื้นที่อย่างกำนันนก